สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถไฟฟ้าผู้สูงอายุ 4 ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับนำเข้ามาโดยเครื่องบินนะฮะ จากประเทศอังกฤษเลยนะครับ รุ่นนี้ยอดฮิตมากนะครับอันนี้เดิมๆเลยนะฮะสภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ดูครับดอกยางหนาหนามากนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้เป็นตัว retractable นะครับ สามารถแยกได้ทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับ 7 ชิ้นเลยนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแยกอะไรได้บ้างและปลดด้วยมือเดียวนะครับเขาเคลมการันตีนวัตกรรมของเขาไว้ว่าสามารถปลดนะครับปลดประกอบได้ด้วยมือเดียวนะครับเดี๋ยวลองดูทีว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเรามาดูรอบคันก่อนนะฮะรอบคันมีอะไรบ้างนะครับเบาะนะครับสามารถหมุนได้ 360 องศานะครับสามารถเลื่อนเข็นได้นะครับขึ้นสะพานลงสะพานไม่ไหลนะครับตัวนี้นะครับมันล็อกในตัวนะครับเป็นเหมือนของพวกซูซูกิพวก Honda ของญี่ปุ่นนะครับแต่แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับโอเคคันนี้ service พร้อมส่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเตรียมจัดส่งนะครับ คุณชาญชัยนนทบุรีนะครับ แบตเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับของเดิมมาจะเป็นสเปค Yuasa นะครับ22 แอมป์นะครับ12 โวลต์ 2 ก้อน 22 แอมป์นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 25 แอมป์นะครับ มากกว่าเดิมนะครับของเดิมนะครับท่านตอนหนึ่งการชาร์จนะครับสามารถวิ่งได้ 20 กิโลเมตรนะครับหรือ 13 ไมล์โดยประมาณถ้า 25 แอมป์ก็น่าจะประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับต่อหนึ่งการชาร์จนั่นเองนะครับทางนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักขึ้นอยู่กับ สภาพถนนด้วยนะครับ ตัวนี้กุญแจมามีมาให้ 2 ดอกนะครับเป็นกุญแจแบบเสียบนะฮะนี่ เสียบเข้าไปนะครับนี่บอกสถานะแบตนะครับกู๊ดนะครับเต็มเลยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแบตใหม่นะครับมีไฟสีเขียวขึ้นมีกระต่ายมีเต่านะครับ <laughs> เลือกได้มีแต่ โอเคนะฮะ เรามาดูกันนะครับคันนี้นะครับสเปคนะครับจะเร็วกว่ารถไฟฟ้าผู้สูงอายุของฝั่งทางญี่ปุ่นนะครับอันนี้วิ่งได้สูงสุด 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับของญี่ปุ่นจะวิ่งได้ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้งานง่ายนะครับเรามาดูกัน เบื้องต้นยังคงความเป็น safety อยู่นะฮะ นี่โอ้โหถ้าแรงๆพื้นลื่นๆนี่ drift ได้เลยนะฮะเนี่ยดูฮะ โอ้โห drift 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 <laughs> พื้นลื่นฮะ drift เลยฮะเพราะแรงแรงพอสมควรนะครับแต่ยังคงความปลอดภัยไว้อยู่ก็คือเราเขาเรียกว่าอะไรเราปล่อยคันเร่งรถหยุดนะครับฉะนั้นขึ้นเนินลงเนินไม่ไหลแน่นอนนะครับรถหยุดอยู่กับที่นะครับปล่อยมือก็รถหยุดนะครับไม่ไหลนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ safety นะครับเวลาออกตัวจะออกช้าๆเนิบๆนะครับไม่ได้ออกแรงนะฮะเนี่ย ทางตรงนี้แรงมากนะครับ เขาเคลมไว้ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ drift ได้เลยครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับเรามาดูในส่วนของการ retractable กันนะครับแบตเตอรี่นะครับมีที่ชาร์จมาให้ดูแบตเตอรี่ก่อนก็ได้นะครับมีที่ชาร์จมาให้นะครับเป็นชาร์จแบบนี้นะครับเสียบเข้าได้เลยนะครับเสียบกับตัวรถได้เลยนะครับหรือว่าจะยกออกก็ได้เพราะว่ายกออก2ฝั่งนะครับแต่ผู้สูงอายุไม่สะดวกแน่นอนนะครับแต่ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นตัวสำหรับเคลื่อนย้ายนะครับไปที่ต่างๆสะดวกง่ายนะครับแยกได้ทั้งหมด8ชิ้นนะครับต้องบอกก่อนแยก7ชิ้นโทษทีทั้งหมด7ชิ้นนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ8ชิ้นมีกุญแจด้วยนะครับกุญแจถอดกุญแจออกก่อนนะฮะชิ้นที่1นะครับจริงๆไม่ต้องถอดก็ได้นะครับแขนชิ้นที่1ผมเรียงให้ดูก่อนนะครับชิ้นที่2มือเดียวนะฮะใช้มือเดียวนะครับตามกฎเกณฑ์ <laughs> ตามไอ้นี่ของเรานะครับมือเดียวนะครับชิ้นที่3นะครับชิ้นที่3ปลดเบาะฮะปลดเบาะกดลงนะครับแล้วก็ยกขึ้น นะครับยกขึ้นว่าผมถือกล้องอยู่ โอเคกดลงแล้วยกขึ้นนะครับ ชิ้นที่3นะครับต่อมาชิ้นที่4ตะกร้าหน้ามือเดียวเปิดออกได้เลยนะครับ ชิ้นที่เท่าไหร่ละ ชิ้นที่5นะครับยกแบตออกก่อนนะครับสิ่งสำคัญคือยกแบตออกก่อนจะปลดด้านหลังได้ไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะอาจจะไม่ชัด ยกแบตออกง่ายได้นะครับ เสร็จสุดท้ายนะครับ ตัวแฮนด์นี้สามารถปรับได้นะฮะปรับได้ด้วยการหมุนตรงนี้นะครับ เราหมุนปลดล็อก แล้วยกขึ้นนิดนึง นี่แค่นี้เอง โอเคนะฮะแล้วก็หมุนกลับเข้าที่นะครับเนี่ยสามารถขึ้นรถเก๋งได้เลยนะครับชิ้นสุดท้ายครับอันนี้ยอดฮิตเลยยอดฮิตมือเดียวได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันยกนี้ขึ้นครับ เรียบร้อยฮะ นี่ฮะ นับกันครับ1ชิ้น2ชิ้น3 4 5 6 7 7ชิ้นตามที่ผมบอกไปถ้า8ชิ้นเมื่อกี้ผมพูดผิด8ชิ้นก็เป็นตัวนี้ไปด้วยกุญแจนะครับ วิธีการประกอบก็ง่ายครับมือเดียวเหมือนเดิมนะครับ ยกเข้ามันจะมีแง่งอยู่2แง่งนี้นะฮะ เราก็เอาเข้าตรงบูชสีขาวเห็นไหมฮะ ลงปุ๊บ นี่เรียบร้อยโอ้โหง่ายมากนะครับง่ายได้นะฮะโอเคครับถ้าใครชอบก็นะครับฝากติดตาม นะครับ แต่คันนี้ขายแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมจัดส่ง คุณชาญชัยนะครับหมู่บ้านลากูลนะครับนนทบุรีนะครับโอเค อันนี้เหมือนเดิมนะครับยกขึ้นล็อก ลงล็อกนิดนึงบิดให้แน่นปื๊ดแค่นี้เองนะครับง่ายๆ นะครับ ตามด้วยแบตเตอรี่แต่ผมชอบนวัตกรรมตรงนี้มากนะครับต้องบอกก่อนยกเข้าออกได้ง่ายมากมือเดียวนะฮะอันนี้มือเดียวจริงๆ นี่ฮะเรียบร้อย ใส่กลับ ดูวิธีการใส่กลับนะฮะ เรียบร้อย เจ๋งไหมล่ะนะครับเอาแบตเตอรี่ตรง2มือครับ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับของรถไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะอยู่ที่58กิโลกรัมรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแค่นี้เองครับที่เหลือก็ใส่เบาะครับ ยกเบาะใส่ มีรูอยู่ใส่ง่ายๆนะครับ ลงล็อกนะครับ โอเคใส่แขน แข่งร้อยได้ล้านครับใส่แขน ปึ๊บ ข้างซ้ายไปแล้วข้างขวา ตรงนี้ เข้าไปปึ๊บครับใส่ตะกร้า นี่ภายใน 1 นาทีเสร็จแน่นอนนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับยังเหลืออีกคันหนึ่งครับสีส้มนะฮะยังเหลืออีกคันหนึ่งสีส้มถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ 089 229 2993 นะครับผม Bangkok Electric Senior Car Thailand ยินดีให้บริการครับดูแลบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานนะครับซื้อรถกับผมไปรับประกันให้ 3 เดือนนะครับ ขอบพระคุณครับเป็นรถมือ 2นำเข้าจากต่างประเทศนะครับขอบคุณครับ